การวาดรูปสำคัญที่สุดครับ อาจารย์จะวาดรูปให้ก่อนเนาะ นี่ลูกศรนะ อันดับแรกเราจะต้องทำจากข้างในออกข้างนอกครับนักศึกษา แล้วก็จะต้องวาดรูปซ้อนลงไป รูปข้างในนักศึกษาเห็นอะไรครับ no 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 มันคือเดลต้า พูดซิเดลต้า ดี อาจารย์ก็จะวาด star เข้าไป เราตั้งชื่อนะฮะ ตรงนี้แคบอาจารย์เขียนแต่ A นะฮะ A B แล้วก็ C จากนั้นอาจารย์วาดรูปใหม่ R delta R delta ที่อาจารย์แปลงแล้วนะครับ จะต้องหายไปแล้วจะมี star เข้ามาแทนที่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้คือ 3ตัวข้างนอกนี่อยู่เหมือนเดิมเนาะนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็อยู่เหมือนเดิม ตัวนี้คือ R ใหม่ RA RB แล้วก็ RC นะครับ เขียนค่า R ครับ 0.4 1 1 2 2.5 1 แล้วก็ RA RB RC จากนั้นเราทำอะไรต่อได้ครับ ฮะ ตรงนี้ไงครับ ตรงนี้อนุกรมใช่ไหมครับ อนุกรมเรายุบเหลือตัวเดียว เรายุบเหลือตัวเดียวนะครับ แล้วก็ไปต่อ ก็จะเป็นรูปเดิม เพียงแต่ว่าอะไรครับลูก เพียงแต่ว่าอะไรครับลูก มันเหลือ R แค่ตัวเดียวนะครับ อาจารย์ก็ต้องเขียนค่า R ด้วยนะครับ เราถึงจะไปต่อกันได้นะครับ ตรงนี้ตั้งชื่อ R ใหม่นะฮะ A B C ไปแล้ว R D R E R F จากนั้นเราทำอะไรต่อดีครับ ทำอะไรต่อดีลูก star อาจารย์จะแปลงเป็นเดลต้า แปลงเป็นเดลต้าวาดรูปซ้อนก่อนครับ ตั้งชื่อครับ G H I นะครับ เสร็จแล้ววาดรูปใหม่ครับ วาดรูปใหม่ โดยที่ R ดำต้องหายไป R แดงต้องกลายเป็น R ดำนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหม ถูกต้องไหม นะครับ เขียนค่าลงไป112ยังอยู่นะครับ R G R H แล้วก็ R I และในที่จังหวะนี้นี่เองครับนักศึกษา มันสามารถ มองว่าเป็นขนานหรืออนุกรมกันได้นักศึกษาดูด้วยกันกับอาจารย์เราพบว่า1โอห์มกับ RG มันทำอะไรกันอยู่ครับ เก่งมากครับ1โอห์มกับ RH ฝั่งนี้มันทำอะไรกันอยู่ครับ ขนานกันแล้วชุดทางฝั่งซ้ายกับชุดทางฝั่งขวามัน เก่งมากครับแล้วก็ RI กับ2โอห์มทำอะไรกันครับ แล้วมันทำอะไรกับชุดข้างบน ขนานเห็นสองฝั่งนี้ไหมเพราะฉะนั้นอาจารย์เขียนสูตร RT ได้ว่า RT เท่ากับใส่วงเล็บนะฮะวงเล็บ ชุดข้างบน มี2ชุดนะครับ เอา ไปอีก อะไรนี่ใส่เกินหรือเปล่าใส่เกินค่อยลบเนาะอะไรครับ1ขนานกับ RG แล้วอนุกรมกับ1ขนานกับ RH อ่ะ ปุ๊บนี่คือชุดข้างบน ชุดข้างบนแล้วบันไปขนานกับชุดข้างล่างอ๋ออันนี้ไม่ต้องใช้ ขนานกับชุดข้างล่างชุดข้างล่างมีชุดเดียวคือ RI ขนาน2จบ ถูกต้องไหม หน้าที่ของเราก็คือหา R G R H R I และ R G H I ก็จะต้องหา D E F D F ก็ต้องหา A B C เรามาหากันเลยนะครับ เริ่มที่ A B C R A R A เป็นการแปลงจากอะไรเป็นอะไรลูก เดลต้าเป็น star สูตรการแปลงเป็น star <laughs> คู่ ลิ้นพันกัน อะไรนะช่วยอาจารย์หน่อยสูตรการแปลง เดลต้าเป็น star สูตรว่าไงลูก ขนาบหารด้วย ซิกมา R เดลต้า อะไรขนาบ A อยู่2คูณ3หารด้วย2บวก3บวก5 2คูณ3เป็น2บวก3บวก5เป็น ได้ 0.6 0.6 หน่วยเป็นโอห์ม โอเคไหมครับ B RB เท่ากับ B อยู่ไหนลูก B อยู่นี่อะไรขนาด B ลูก2กับ5 2คูณ5เป็น10คิดในใจเลยได้ไหม นะครับ10ส่วน10อาจารย์ยกมาเลยซิกมา R เดลต้าเท่าเดิมเนาะ10ส่วน10เท่ากับ1โอห์ม RC RC ตัวไหนลูก C ตัวนี้ขนาด C คือ 15 ขอโทษนะคิดในใจ5คูณ35นะ หาร 10 เท่ากับ 1.5 โอห์ม ได้ ABC แล้วนะ ต่อไป อะไรลูก RD RD คือตัวไหนคือตัวนี้ ตัวนี้คือ 2 ตัวนี้บวกกันก็คือ RA บวก 0.4 เห็นไหมครับเขาพอตเรื่องไว้หมดแล้วเนี่ยเขาเตรียมละ 0.6 บวก 0.4 ได้ 1 พอดี ถูกต้องไหม ถูกหรือไม่ถูก ถูกหรือไม่ถูก ถูกนะฮะ ช่วยพูดหน่อยครับ นะครับ ต่อไปครับ D เสร็จแล้วครับ E ครับผม RE ได้จากอะไรครับ ไหน E อยู่ตรงนี้ เกิดจาก B บวกอะไรครับ RB บวก 1 ไหน B อยู่ไหน 1 บวก 1 เท่ากับ 2 นี่คือ RE นะ ต่อไป R อะไร RF RF อยู่ไหน อยู่ตรงนี้ เกิดจาก C บวก 2.5 เห็นไหมครับ มันต้องวาดรูป อะไรนะลูก RC บวก 2.5 เท่ากับเท่าไหร่นะลูก 1.5 บวก 2.5 ได้เท่าไหร่ครับลูก 4 โอห์ม ถึง F แล้วนะลูก ถึง F แล้วนะ ต่อไปอะไรครับ GHI GHI อยู่ตรงนี้ใช่ไหม GHI ได้มาจากการแปลงจาก star เป็นเดลต้าถูกต้องไหมลูก สูตร star เป็นเดลต้าว่ายังไงเริ่มที่ G star sigma R star หารด้วยตัวตรงข้าม sigma R star คืออะไร sigma RY คืออะไร คือคูณแบบพบกันหมดแล้ว บวกกัน คูณแบบพบกันหมดยังไง อะไรครับ เราแปลงเป็นอะไร ตัวแรก d คูณ e ก็แล้วกันเนาะ d คูณ e เอาเขียนสูตรก่อน rd คูณ re บวกกับ re คูณ rf บวกกับ rf คูณ rd หารด้วยตัวตรงข้ามคือ g ตรงข้ามกับ f เห็นไหมครับต้องวาดรูป ใส่ตัวเลขเลยนะ d คืออะไรวะ d คือ1 1 e คืออะไร e คือ2 1คูณ2บวกกับ2คูณ f f คือ4บวกกับ4คูณ1ถูกไหม f คืออะไร f คือ4มา1คูณ2ได้อะไรลูก พูด2คูณ4 4คูณ1ทางเทิงบวกกันได้14กด14หาร4ให้หน่อย 14 หาร 4 ได้เท่าไหร่ลูก 3.5 เป๊ะเลยเหรอ 3.5 หน่วยเป็นโอห์ม ต่อไป RG เสร็จแล้ว R อะไรลูก RH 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 อยู่ไหน RH อยู่นี่ ทางเทิงเหมือนเดิมคือซิกมา RY เหมือนเดิมก็คือ 14 เหมือนเดิมถูกต้องไหมลูก ตัวตรงข้าม ข้างล่างเป็นตัวตรงข้าม ข้าม H คือ E E คือเท่าไหร่ลูก E คือ 2 14 ส่วน 2 ได้ 7 โอห์ม RI ลูก RI คือ 14 หารด้วยตัวตรงข้าม I ตรงข้าม 2 เฮ้ย ไม่ใช่ อะไรนะ 1 เท่ากับ 14 โอห์ม ได้ครบแล้ว เราเอามาใส่ตัวนี้ บรรทัดนี้อาจารย์ให้นักศึกษาทำเองได้ไหม ได้ไหม ขนาน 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 แล้วก็ขนานกัน ใช่ไหม ลองทำดูเนาะ